มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาแนะนำซีรีส์จีนค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องจีนแนวปัจจุบัน มีชื่อเรื่องว่า Dine with Love หรือในชื่อภาษาไทยว่าเติมรักปรุงหัวใจค่ะ เป็นเรื่องราวที่มีทั้งหมด 16 ตอนนะคะ ช่องทางการดูเนี่ยนะสามารถดูซับไทยได้ทางแอปพลิเคชัน True ID จ้ะหรือไม่ถ้าใครรีบร้อนมากอยากดู เพราะว่าทาง Mango นะคะเขาจะฉายเร็วกว่าในช่อง YouTube ของ Mango TV ค่ะ แต่ว่ามีแต่ซับอังกฤษนะทุกคน มันมีทั้งหมด 16 ตอนจ้ะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของคู่รักทั้งหมด 3 คู่นะคะอ่ะฟังจากชื่อเรื่องเติมรักปรุงหัวใจเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวแนวเกี่ยวกับเรื่องกินกินนอนนอนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรื่องกินอาหารแน่นอนเลยทุกคน ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะนำแสดงโดยพระเอกก็คือเกาหานอวี้นางเอกก็คือเจิ้งชิวหง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกุ๊กไก่เนี่ยคือไม่คุ้นหน้าตาของพระเอกกับนางเอกสองคนนี้เลยนะบอกตรง แต่ว่าพระเอกเนี่ยมีความแบบคล้ายๆโตโน่ไงไม่รู้ว่าส่วนเรื่องย่อเนี่ยนะ พระเอกเนี่ยเขารับบทประธานหนุ่มประจำบริษัท เป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับอาหารที่ชื่อว่าอวี๋ฮ่าวแล้วท่านประธานเนี่ยนะท่านประธานอวี๋ฮ่าวเนี่ยพระเอกก็ไปเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการอาหารที่ชื่อว่ารายการ Dine with Love นี่แหละ แต่ว่าเขาจะต้องแบบไปทำอาหารนะแต่ว่าไม่ยอมทำอาหารเองจริงๆ เพราะว่าทำอาหารไม่เป็นก็คือทำเป็นแบบนี้นิดหน่อยๆไงแล้วก็ใช้แบบว่า stand in แทนค่ะ แต่ว่าเรื่องการที่ใช้ stand in เนี่ยนะทำให้ผู้กำกับอ่ะก็ไม่พอใจก็เลยเกิดเป็นกระแสผุดขึ้นมาในเวยป๋อเต็มไปหมดเลย แล้วก็เลยทำให้ความนิยมในตัวของพระเอกรวมทั้งบริษัทก็คือตกต่ำเพราะว่ามันดูไม่น่าเชื่อถือไปหลอกลวงเขาอย่างนี้ จนเหล่าผู้บริหารเนี่ยนะลาออกรัวๆเลย เพราะว่าพระเอกเนี่ยคือเป็นประธานที่แบบว่าดุมากจนคนในออฟฟิศเนี่ยเรียกกันว่าแบบปีศาจพระเอกก็ไม่แคร์ค่ะ พระเอกก็เลยแบบอ๋อออกไปสิไม่เป็นไร แล้วก็ไปเรียกฝ่ายประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นฝ่ายที่นางเอกเนี่ยทำงานอยู่เรียกมาครบทุกคนเลยแล้วถามว่าคนไหนเนี่ยทำงานมานานที่สุดไม่มีใครตอบ แล้วก็ถามว่าถ้างั้นแบบสคริปต์ครั้งล่าสุดที่พระเอกใช้ในรายการอาหารใครเป็นคนเขียน เพราะว่าคือเขียนได้ดีมากก็ไม่ใช่ใครก็เป็นนางเอกของเรา พระเอกก็เลยจัดการแต่งตั้งนางเอกค่ะ ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์แบบปัจจุบันทันด่วนแถมยังให้เงินเดือน 2 เท่า ของผู้อำนวยการคนเดิมที่เพิ่งลาออกไปตะเกียเป็นการตบหน้าไปอีกอ้าวส่วนทางด้านนางเอกนะ คือจริงๆเราเป็นคนที่ทำงานเก่งจิตใจดีน่ารักเป็นคนซื่อแต่ว่าเรื่องการทำงานเนี่ยนะนางเอกคือแบบไม่เอาเลยทำเท่าที่หน้าที่ของตัวเอง แต่จะไม่ยอมทำ OT เด็ดขาดเพราะว่านางเอกเนี่ยจะต้องกลับไปกินข้าวกับแม่ที่บ้านทุกวัน แล้วทีนี้ต้องมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้พระเอกมันจะยังไงล่ะคะ เรื่องย่อมันก็ประมาณนี้แหละทุกคน คือตอนแรกดูแล้วแบบคงดูไปขำๆค่ะเวลาดูไปดูมาติดซะอย่างนั้น เพราะว่าเคมีระหว่างพระเอกกับนางเอกคือแบบดีมาก ดูไปก็แบบเขินไป พระเอกเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะแบบมาดนิ่งเย็นชา แต่จริงๆแล้วว่าเขามีความใส่ใจและความอบอุ่นข้างใน แล้วก็ขี้สงสาร คือเขาเนี่ยเห็นนางเอกตั้งแต่ตอนที่1เลยว่าโดนผู้ชายหลอก คือจริงๆนางเอกมีแฟน ตัวเองก็แบบสงสารแล้วก็ไปแอบช่วยนางเอกแบบลับๆอ่ะจริงๆแล้วเป็นคนใส่ใจแล้วก็ใจดี แล้วก็เรื่องความรักเนี่ยนะ เป็นคนที่แบบเหมือนซื่อๆ แล้วก็น่าจะมีความรักครั้งแรกที่แบบว่าผิดหวังแล้วก็ฝังใจอยู่ น่าจะเป็นปม ส่วนทางด้านนางเอกชื่อว่าซูเขอหลาน เป็นคนที่แบบร่าเริงสดใสจิตใจดีอย่างที่บอกไปใช่ไหม แล้วก็คือทางด้านชีวิตครอบครัวเนี่ยที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็ไม่ได้ลำบาก อยู่กับแม่แค่2คน เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แล้วแม่ก็ป่วยด้วยไง เพราะงั้นทำให้นางเอกเนี่ยคือให้ความสำคัญกับแม่ แล้วก็การที่จะกลับไปกินข้าวทำกับข้าวให้แม่กินทุกวันมากๆ แล้วนางเอกนี่คือแบบรักในการทำอาหารนะ แล้วขนาดอยู่ออฟฟิศเนี่ยก็ยังจะแอบทำอาหารให้เพื่อนๆพนักงานกินกันนะ คือนอกเหนือไปจากเคมีดีๆของนักแสดงที่คือแบบว่ากุ๊กไก่เนี่ยดูไปแล้ว4ตอน คือดูไปก็เขินไปแบบสุดๆเลยนะ มันก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่เขาถ่ายทำได้แบบ โอ๊ยดูตอนดึกๆคือแบบหิวข้าวมากค่ะ แต่จะลุกไปกินกับข้าวที่บ้านเวลาดึกๆก็กระไรอยู่ คือใครดูเรื่องนี้แนะนำอย่าดูตอนหิวนะ ยิ่งดูยิ่งหิว มันจะมีเรื่องราวการทำกับข้าวทุกตอนเลยอะ แล้วก็เป็นแบบอีกนิดนึงคือจะได้กลิ่นลอยมาตามลมแล้วนะเนี่ย อ่ะ ก็ถือว่าประทับใจแล้วก็ชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นเคมีของนักแสดงเนื้อเรื่องมันจะมีความแบบออกแนวซินเดอเรลล่าเบาๆ คือผู้ชายแบบหล่อรวยเย็นชา ผู้หญิงแบบซื่อน่ารักจิตใจดีอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีอะไรมากกว่านั้น มันก็มีความเฉลียวฉลาดของนางเอก ความอบอุ่นใส่ใจของพระเอก แล้วก็ความทำกับข้าวเก่งที่ดูไปก็น้ำลายสอไป ก็ถ้าใครไม่มีเรื่องอะไรดูนะ ก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้นะทุกคน จากที่กุ๊กไก่ดูมา4ตอนเนี่ยถือว่าให้ผ่านแล้วก็อยากดูต่ออะแต่ว่าจะไปยังไงต่อมันจะไปบ้งไหมมันจะยังไง อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรดูก็อยากจะชวนมาดูเรื่องนี้ด้วยกันนะคะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ